ทำความรู้จักเหล่ากาชาถามมาต่อไป งั้นเริ่มเลยนะ สาม สี่ ชื่ออะไรคะ ชื่อเล่นล่ะ ทำแนวกาชาแบบไหนงั้นเหรอ วันเกิดล่ะ อายุล่ะ เพศของคุณล่ะ สูงเท่าไหร่หรอ มาจากไหนหรอ จุดเด่นของมาร์ท ไหนๆ ก็ลองพากย์เสียงให้ฟังหน่อย ไลค์กาชาไหม ตอนทักทายพูดอะไร ตอนจากลาล่ะ อิโมจิประจำตัว แท็กไลค์คือ แท็กแฟนอาร์ตคือ ชื่อเรียกแทน สีที่ชอบล่ะ งานอดิเรก ความสามารถล่ะ ลองสารภาพรักให้ฟังหน่อยสิคะ ชอบกินอะไร เครื่องดื่มล่ะ มังงะโปรด อนิเมะที่ชอบ เกมในดวงใจ เพลงแนวโปรด สิ่งที่กลัวล่ะ ไอดอลของคุณ ความฝันสูงสุด จะจบแล้วมีอะไรอยากจะบอกหน่อยไหม